นี้มีกิจกรรมยังไงบ้างกับทีสเลนลูก
ค่ะก็มีเรื่อยๆเลยค่ะ มี plan ที่จะเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์ในประเทศไทยเราด้วยนะคะ แต่ก็จะมีการโปรโมทไปเรื่อยๆในระยะเวลา 1 ปี หวังว่าจะปีที่ 2 ปีที่ 3 ไปเรื่อยๆด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่รู้ตอนนี้นะคะ ก็เหมือนมี plan ไปต่างประเทศ แต่ยังไงก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีค่ะ
เป็นต่างประเทศที่แบบว่ารับรองว่ามันจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอนเลย
ประเทศไหนเซอร์ไพรส์พี่ล่ะ <laughs> ต่างประเทศที่เซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับเจสซี่นะคะ ก็ ต้องรอดูค่ะ
ให้ฝากหน่อยฝากผลิตภัณฑ์ทูเซเลนหน่อย
อ่ะเป็น
ค่ะก็จริงๆ ฝากผลิตภัณฑ์ True Slay นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เจสซี่ดื่มจริง ดื่มทุกเช้าเลย แล้วก็มีหลายสูตรมากๆนะคะ เชื่อว่าเหมาะกับทุกท่านแน่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ไปอัปเดตอาการหน่อย
หลัง
ค่ะก็ สุขภาพดีขึ้นมากๆ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆที่เป็นห่วงเจสซี่นะคะ สุขภาพดีขึ้นมากๆ แล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆ อันนี้คือตื่นเต้นมากที่มาออกงานครั้งแรกนะคะ แล้วก็ต้องมาเจอ พี่ๆนักข่าวที่สวยมากๆนะคะ
อ่ะ
ก็เนี่ยก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นที่ได้มา
เป็นงานแรกหลังจากที่เราป่วยเลยที่เป็นอีเวนต์จริงๆจัง
คือเป็น อีเวนต์แรกค่ะ อีเวนต์แรกที่ออกมา ใช่ หลังจากที่เราได้ผ่าตัดไปหลายอย่าง แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลล่าสุดด้วย ก็ ตื่นเต้นแล้วก็เยอะมากๆด้วย แต่ว่า energy ดีค่ะ positive ค่ะ
ต้องรักษาตัวยังไงต่อ
เป็นยังไงบ้างเออ
เรื่อยๆเลยค่ะ ที่คุณหมอบอกก็คือมี physiotherapy นะคะ ก็คือการ บำบัดกล้ามเนื้อเราทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ส้นสูงก็เริ่มไม่สูงมากก่อน
อืม
ส่วนทานอาหารการนอนก็สำคัญ
ก็คือหมายถึงว่าคุณหมอยังสามารถให้เราใส่ส้นสูงได้อยู่ในช่วงนี้
ใช่ค่ะเพิ่งอันนี้คืออีเวนต์แรกที่ซี่ใส่ส้นสูงนะคะทุกคน
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เริ่มทีละนิดทีละนิดค่ะ แต่ก็มีเดินบ้างมีใส่บ้างเพราะเราก็คิดถึงส้นสูง
อ๋อ
เออแล้วพอได้ใส่แล้วมันรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เป็นตัวเองสุด
อ่า
เพราะว่าเราเป็นอะไรนะ
ๆ อะไรนะเพราะเราขายาว แต่ชอบอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วค่ะจำได้ตอนเด็กๆ คุณแม่ก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งใส่ส้นสูงเลยรอให้โตก่อน แต่เจสซี่จะแอบใส่ตั้งแต่เด็กตลอด แล้วก็เหมือนเราเป็นนักบัลเล่ต์ด้วยก็จะยืนตรงปลายเท้า ก็ชินมากกับทั้งรองเท้าบัลเล่ต์รองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดถึงมันตอนนี้ใส่ก็ รู้สึกกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว
กี่เดือนแล้วที่เราไม่ได้ใส่มา
กี่เดือนแล้วที่ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มา6 เดือนแล้วค่ะ
ครึ่งปี
อืม
ครึ่งปีคือศูนย์เลย ไม่มีการลองด้วย
โอ้
เพราะว่ารู้เจสซี่รู้ว่าถ้าลองจะลุกยืน
อืม
ถ้าลองแล้วเราจะอึบก็เลยยังค่ะยัง
feel มันกลับมาเหมือนเดิมไหมใส่
มันไม่เคยไป feeling มันไม่เคยไปแต่ว่า
ที่ อ๋อ
ใส่
มันแค่ไม่เหมือนกัน
อ่า
ใส่แล้วแบบเตะ Feeling มันได้ไหม
เจสซี่ on stage ทุกวันอยู่แล้วค่ะ ชีวิตเจสซี่ก็คือ on stage ใช่
อ่ะเข้าประเด็นเพราะว่าเห็นในระหว่างที่เรา มีการอัปเดตอาการเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีการขึ้นแล้วแฟนๆนางงามก็เรียกร้องว่าจะกลับมาไม่กลับมายังไง Road to ไหม
เราพูดอีกแล้ว
Road to ไหม
เจสซี่เขาถาม
มันไม่ได้เป็นคำตอบง่ายๆนะ อันนี้ต้องบอก
เออ
เพราะว่าเรายังคุยกับทีมอยู่เลยเจสซี่ก็อัปเดตพี่ใหม่ผู้จัดการตลอดทุกครั้งที่ไปหาหมอจะส่งรูปหลังมาให้
อืม
ส่งรูปเอ็กซเรย์ให้นะคะ แล้วก็ส่งรูปที่คุณหมอแบบอธิบายทุกอย่าง ดังนั้นมันยากที่จะแบบวันหนึ่ง yes แล้วถ้าวันหนึ่งเรา yes แล้วเรากลับมา no ไม่ได้
อืม
เราก็จะทำให้พี่ๆทุกคนผิดหวัง ดังนั้นตอนนี้คือณตอนนี้นะคะเจสซี่ว่า ดูไปก่อน ดูไปก่อน แต่ว่าถ้าถามใจเจสซี่ไปแล้วนะเจสซี่อยากประกวดมากๆ รู้สึกว่า เราเคลียร์ทุกอย่างเรื่องสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า มันจะ impact มากๆ ถ้าเรามาปีซ้อนโชว์ถึงความพยายามเรา แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าเจสซี่หัวใจอยากทำอะไร แต่ว่ามันต้องดูว่าร่างกายเราอนุญาตให้เราทำสิ่งนั้นหรือเปล่า
อืม อืมก็คือปีนี้ ชัวร์ยังไม่ชัวร์ถูกไหมหรือว่า
ยังไม่ sure ค่ะ ยังไม่ sure แล้วก็ ยังไม่ sure ยังไม่ sure เลย
แต่ปีหน้าไม่แน่
แต่ถ้าลงปีนี้ปีหน้าจะลงทำไมล่ะคะเราก็ได้มงไปแล้ว
อ่า
แต่ถ้าไม่ลงปีนี้แต่ถ้าไม่ลงปีนี้ก็ลงปีหน้าใช่ไหมคะ
ไม่แต่ว่า คือประมาณนี้ค่ะเจสซี่รู้สึกว่า passion กับนางงามเจสซี่มีสูงมากๆ มันเหมือนเป็นตัวเราจริง ๆ
อืม
ช่วงที่เรา training เจสซี่ก็จริงจังกับการ training มาก ช่วงที่เราเก็บตัวเจสซี่ก็จริงจังเหมือนที่ทุกคนเห็น คือ energy เต็มร้อยตลอด และเจสซี่เชื่อว่าคนสัมผัสได้ ดังนั้นมันเป็นตัวตนเราจริง ๆ คิดว่าอาจจะต้องมีปรับบ้าง แต่เจสซี่มีความสุข เจสซี่ทำแล้วเจสซี่มีความสุข แล้วเจสซี่เชื่อใน cause neurodiversity เจสซี่จริง ๆ ซึ่งก็ยังไม่ทิ้งไป
อืม
เรากำลังทำ research อยู่เยอะมาก เพื่อจะเก็บข้อมูลให้เยอะที่สุด เก็บประสบการณ์ เพื่อแบบวันไหนเราพร้อม เราจะไม่ต้องมานั่งปั้นอะไรอะคือมันเป็นตัวเราไปประกวดเลย
เจสซี่รู้สึกยังไงบ้างที่เราเป็นอีกหนึ่งนอมินีที่แบบหลายๆคนอยากให้เราแบบ
อืม
ได้ไปจักรวาลจริง
เออ
คือต้อง
ๆที่เขายังแบบว่า
ขอบคุณจริง ๆ ที่เห็นศักยภาพ เห็นคุณภาพ แล้วก็เห็นแบบ morals กับ values ของเจสซี่นะคะ แม้ว่าจะมีข่าวนู่นนี่นั่นมายังไงก็ตาม ไม่กระทบเจสซี่ ไม่กระทบเลย ทางผู้จัดการก็เป็นห่วงบ้างว่าสภาพจิตเราจะเป็นยังไง รู้สึกบ้างไหมที่มีนู่นนี่นั่นคนมาพูดสำหรับเจสซี่เจสซี่ค่อนข้างเข้มแข็ง ไม่งั้นเราผ่านอะไรอย่างนี้มาไม่ได้ แต่ก็มันกระทบหมด ทั้งคำพูดที่ดีคำพูดที่ไม่ดี เราต้องกลับมาคิดว่าเราพร้อมหรือยัง สมมติกายพร้อมใจเราพร้อมหรือยัง สมมติใจเราพร้อมกายเราพร้อมหรือยัง ดังนั้นทุกอย่าง ทุกอย่างจริง ๆ เป็นองค์ประกอบ มันไม่ใช่แค่เราอยากทำแล้วลงไปเลย มันไม่ใช่
อย่างขออนุญาตถามเรารู้สึกอย่างที่บางคนบอกว่า เหมือนเมื่อรอบที่แล้วเราไม่ได้มีการเซ็นสัญญาแต่เราก็ทำตามขั้นตอนมีการจ่ายค่าปรับทุกอย่างไปแล้ว แต่อยู่ดีๆเราก็จะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ค่อนข้างจริงจังเนาะค่อนข้าง serious แล้วก็ค่อนข้าง upset เสียใจมาก ๆ ที่คนยังมาพูดถึงเจสซี่ในด้านลบ เจสซี่ไม่ได้ชนะการประกวด เจสซี่ยอมรับ แต่เหตุผลที่เราไม่เซ็นสัญญา เพราะว่าเราประสบอุบัติเหตุ หลังเจสซี่หักนะคะทุกคนเจสซี่มีเหล็กสี่อันในหลังเจสซี่เนาะและเรื่องกฎกติกาเจสซี่ทำตามทุกอย่างทุกอย่างจริง ๆ จ่ายเท่าไหนจ่าย เรื่องจ้างทนายให้มันเรียบร้อย ให้ไม่มีการซับซ้อนเจสซี่ทำหมด ดังนั้นถ้าจะมาพูดว่าอาจจะต้องปรับมากขึ้น หรือว่าถ้ารู้ว่าจะไม่เซ็นมาประกวดทำไมไม่จริง ไม่มีใครรู้ว่าหลังเจสซี่จะหักเพราะถ้าเจสซี่รู้เจสซี่ไม่ประกวดนะคะ แล้วก็เรารู้ว่าเราทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่ ดังนั้นเจสซี่ว่าเจสซี่ play fair มาก ๆ แล้วก็รู้สึกว่าคอมเมนต์ที่มาหาทั้งเจสซี่และทั้งพี่ๆที่แบบอาจจะไม่ได้เซ็นสัญญาหรือว่าเป็นรองเหมือนกันน่ะ คือเท่าที่เจสซี่เข้าใจเราเสียใจนะ เพราะว่าเราเต็มที่กับกอง เราเต็มที่กับแม่ปุ้ย เราแบบเรารักเคารพแม่ปุ้ยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า คือก็อย่าปั่นกันมาก เพราะว่าจริง ๆ นางงามไม่มีอะไร ทางผู้ใหญ่เจสซี่เชื่อแม่ปุ้ยก็มีวุฒิพอที่จะแบบเข้าใจเราอะมีประสบการณ์มากๆ คือยกย่องอยู่แล้วแม่ปุ้ย ก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ดังนั้นอย่าปั่นกันเลยเพราะมันปวดหัว มันไม่น่ารัก จริง ๆ แล้วเหมือนพี่ใหม่ก็บอกมาว่า เหมือนเราให้มากกว่าที่มันจำเป็นจะต้องให้ด้วยในการที่เราขออนุญาตไม่เซ็นด้วยกันที่เราป่วย และที่คนบอกว่าไม่แฟร์ว่าอ่ะไม่ชนะไม่เซ็นจ่ายตังค์แล้วจะมาประกวดอีก ทุกคนจะซี่หลังหักเนาะทุกคนจะซี่หลังหักเจสซี่ไม่สามารถบินไปต่างประเทศเหมือนที่ทุกคนบินไปได้เจสซี่ไม่สามารถใส่ส้นสูงไปออกงานได้ แล้วจะเก็บเจสซี่เป็นรองทำไมเนาะแต่ว่าที่เราเคลียร์เคลียร์เลย เพราะว่าอยากให้ไม่ขัดใจทั้งสองฝ่าย ซึ่งฝ่ายเจสซี่ไม่ขัดใจ แล้วก็รู้สึกยังไลค์รูปยังแบบยินดีกับความสำเร็จของพี่ๆทุกคนใน TPN Global ก็อย่ากระทบเจสซี่มากเลย เพราะว่า เราปล่อยมาเยอะ เรามองข้ามอะไรมาเยอะ แล้วเราเต็มที่มาเยอะเจสซี่เล่นเฮฮาไลฟ์ TikTok เฮฮามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องมีคำว่าแบบ limit นิดนึงอะแบบคือใจเขาใจเราเจสซี่เข้าใจว่าการปั่นมันช่วยทุกฝ่ายการนู่นนี่นั่น แต่มันยุคนี้แล้วอะเนาะเหมือนแบบมันยุคนี้แล้วก็ช่วยช่วยๆกันหน่อยเจสซี่ก็รักพี่ๆกระเทยเจสซี่รักทุกคนที่ support เจสซี่เจสซี่รักจริงๆนะ บางทีคนอื่นโกรธแทนเจสซี่แต่เจสซี่ไม่โกรธนะ คือเจสซี่เข้าใจวงการ แต่บางทีมันก็ affect เนาะเหมือนเรานอนอยู่แล้วหลังหักอยู่อะแล้วก็มาเจอว่าทำไมไม่เซ็นทำไมเรื่องเยอะ เฮ้ย I can't walk <laughs> ฉันเดินไม่ได้ so เห็นใจซี่นิดหนึ่ง อันนี้คือขอนิดหนึ่งว่าเจสซี่ป่วยป่วยมามากๆ แล้วก็ ยังมีหลายอย่างที่เจสซี่ต้องดีลกับตัวเองอยู่ดังนั้น เห็นใจกันนิดนึงเจสซี่ก็พยายามไม่ judge ใคร อันนี้คือไม่ว่าใคร เหมือนที่เจสซี่บอกใจเขาใจเรา เราไม่รู้หรอกว่าเขากำลังมีอะไรในชีวิตคนคนนั้นอยู่อะเหมือนที่คนก็อาจจะไม่รู้ว่าเจสซี่กำลังผ่านอะไรไปอยู่ ดังนั้นไม่โกรธไม่อะไร แต่ว่ามันต้องมี line มันต้องมีเส้น มันต้องมี limit แค่นั้น
อะไรที่ทำให้เราเป็นแบบไม่สนใจ
ต้องขอบคุณทีมเจสซี่จริง ๆ ปกป้องเจสซี่ตลอด ในวันที่เจสซี่ขี้เกียจปกป้องตัวเองแล้ว ใครจะว่ายังไงก็ว่าไปเลยอย่างเงี้ย ขอบคุณทีมที่ปกป้องเจสซี่ ขอบคุณลูกค้าที่เห็นคุณค่าในเจสซี่ ขอบคุณพ่อแม่เจสซี่ที่แบบมีอะไรก็มาหาลูก แต่สิ่งที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับเจ็ดสีแฟมิลี่เจสซี่จะป่วยยังไงก็เชื่อว่าเจสซี่จะมาเนาะ เชื่อว่าเจสซี่จะกลับมาสับได้ในวันที่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินได้หรือเปล่า มีช่วงหนึ่ง3 เดือนเจสซี่ไม่เดินเลยนะคะ เราอ่านว่าแบบกลับมานะกลับมานะเจสซี่พี่เจสซี่เป็นไอดอลหนูเรื่องนี้ มันทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองจริง
รู้สึกว่าไม่ว่าเราจะโพสต์ดูเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่ทุกคนก็ยังยกให้เราเป็นเต็งหนึ่ง
พร้อมเออพร้อม
ๆอันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณจริง ๆ เพราะว่า คือเจสซี่เข้าใจว่าเราอาจจะมีชื่อเสียงมาแล้วนิดนึงก่อนมาประกวด
อืม
แต่ว่าหลังประกวดมันเป็นโลกใหม่เลยอะคือแบบมันเป็นโลกใหม่จริง ๆ ทุกคนคือน่ารักกับเจสซี่มาก แล้วก็ คือเหมือนเขาเห็นตัวเราจริง ๆ ว่าเราเป็นยังไง แม้ว่านู่นนี่นั่นจะเกิดขึ้น แต่ว่าเขาอาจจะสัมผัสได้ว่าแบบจริงๆคือไม่มีอะไรเลยเจสซี่อยากทำงาน
อืม
อยากเป็นตัวแทนที่ดีในทุกสิ่งที่เจสซี่ทำอยากอยู่กับคนที่เจสซี่รัก อยากอยู่กับพี่ๆแฟนคลับที่รักเรา คือแค่นั้นเลยเจสซี่เป็นคนที่ง่ายมาก แต่เหมือนแบบ อย่าเยอะ <laughs> ใช่นิดนึง
ถ้าแฟนนางงามยังรอเราอยู่ สัญญาไหมว่าเราจะกลับมา
สัญญาอยู่แล้วค่ะ สัญญา
แต่จะเป็นไงน่ะต้อง
เวเนซุเอลาอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปีไหนยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ ในใจเจสซี่ก็ยังมีแค่ Miss Universe
อืม
อันนี้คือต้องพูดตรงๆ เพราะว่าอาจจะบริบทเหมาะกับตัวเจสซี่มั้งที่เจสซี่คิดนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นได้หมด
อืม
เหมือนวันนี้เจสซี่ก็ไม่นึกว่าเราจะมาเป็นร้องเพลงจริงไหมคะ
เออ
แล้วถ้าเหมือนพี่ผู้จัดการก็อยากผลักเจสซี่ไปในทางที่ร้องเพลง เพราะว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าแบบอ่ะเราอาจจะร้องดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนสองรอบนะ <laughs> ใช่แต่ว่าแบบอาจจะไปทางร้องเพลงคือ anything is possible คือ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับตัวเจสซี่เยอะมาก จนไม่อยากคิดว่าแบบมันต้องเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็ไม่ทำเลยในทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ไม่ใช่แค่ถ้ามันไม่ go our way หนึ่งครั้ง เราจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่น คือมันแบบ life is so flexible อะไรเกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้น ยังไม่คิดมากเรื่อง way ไหน ตอนนี้คือคิดเรื่องตัวเองก่อน
คือถ้ากลับมาก็รอบนี้ก็จะไม่กดดันแล้วเพราะเหมือนเราพูดในรายการพี่ซันนี่ว่าเรากดดัน
ใช่ค่ะจะโอ้ดูด้วย พี่เจสซี่คิดว่าการที่เรามีเป้าหมาย เรามีความหวัง และเราแบกความหวังคนอื่น มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะเกิดความกดดันตัวเอง แล้วก็ความเครียด แต่เจสซี่มองว่าในอนาคตถ้าเจสซี่ลง เราอาจจะผ่านประสบการณ์มาแล้ว เราอาจจะอายุมากขึ้น เราอาจจะเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตเรามันอาจจะไม่กระทบเราขนาดที่มันกระทบเราเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นก็คิดว่าความกดดันคงน้อยลง ความกังวลคงน้อยลง ความชนะมากขึ้นเออ
มา
เนาะพร้อมเนาะ
มาเท่ากับมง
มากับ
Only ค่ะ only
โอเค
ค่ะ
ฝากแฟนๆที่ แฟนคลับที่เชียร์
ที่ยัง support เรา
ค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ จริง ๆ อย่างขอบคุณทุกคนก่อนที่มาวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เจสซี่ตลอดเลย แล้วก็หวังว่าเจสซี่จะทำให้ทุกคนภูมิใจ แล้วก็เจสซี่จะทำให้เต็มที่ตลอดเจสซี่จะทำให้เต็มที่ตลอด แล้วก็หวังว่าจะสัมผัสได้ว่าเราเป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณเจสซี่ Family Kirana's Family คุณลูกค้าที่ยังอยู่เคียงข้างเจสซี่ขอบคุณพี่ๆนักข่าวสวยๆด้วยนะคะ ที่แบบก็ช่วยช่วยเจสซี่ช่วยช่วย ask คำถาม soft ๆแล้วก็คือยังเข้าใจกันอยู่ก็ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
มาเนาะ
มาแน่
คาดเออ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปีหน้าเลยไหม
ปีนี้เลยป่ะ
เออ
Insert insert insert.